สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง กรกฎาคม คุณได้หกถ้วยกลับหัวส่วนเขาได้สองเหรียญ วันนี้ต้องระวังเรื่องเก่าๆนะคะ อาจจะกลับมาทำให้เราไม่สบายใจหรือว่าต้องได้แก้ไขปัญหาอีกรอบหนึ่งอะนะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็หลีกเลี่ยงนะคะ การพูดคุยกันถึงความผิดครั้งเก่าไม่ว่าจะของฝ่ายไหนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหากันอีก แฟนได้สองเหรียญ วันนี้งานเยอะนะคะ หรือว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็บางทีเขาอาจจะแบ่งเวลามาให้เราได้น้อยหน่อย ก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ มีไพ่ separation แล้วก็ Ask Your Angels ชัดเลย ต่างคนต่างยุ่งเนาะ คุณก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ต้องเคลียร์ เขาเองก็งานเยอะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน Ask Your Angels เป็นไพ่ดี ไพ่ขอพรนะคะ อยากได้อะไรขอพรได้เลยจะสมหวัง คนโสดสนิท มีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะ หรือคนคุยคนเก่า แต่คนนี้เนี่ยยังไว้วางใจไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีช้อยเยอะนะคะ ยังไงก็ดูๆไว้ก่อนนะ